ไปกดโดน
น่ารัก น่าชม มิแต่สกปรกโสมม
เดี๋ยวมารีวิวขับให้ดูนะครับ
อันน่าขยะแขยง ศพที่นอนอยู่นั้น เมื่อมีชีวิตอยู่ ก็เหมือนอย่างเรา
โอ้โห
แล้ว
ทีเดียวติดเลย
ภายใน
อันนี้สตาร์ทตอนเช้าเลยนะครับ เครื่องนิ่มนิ่ม โอ้โห เสียงเครื่องเพราะมากเลย โอ้ หัวจะทิ่ม <laughs> แรง แรงกว่าคนแล้วครับตอนนี้ เล็กกระทัดรัดครับ ใช้ในสวนนี่สบายเลยครับ ออกหากินได้เลยนี่สภาพนี้ รถแห้งๆเดิมๆครับ ญี่ปุ่นแท้ครับ โอ้ ยกตัวเองขึ้นมาแล้ว โอ้ ปั๊มแรงแรงเลยครับ ท่อสวยครับ แขนแน่น เอวแน่น สวยมากคันนี้ครับ แห้งๆเดิมๆเลยครับ โอ้ โชว์ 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 บิดโชว์ โอ้โห โชว์ โชว์ มีโชว์ โอเค สวยครับ มาลองขับได้ครับ รถอยู่บ้านค่ายระยองครับ เอาครับมาดูรถกันครับ ราคาคันนี้เปิดที่ 1555,000 บาทครับ มาดูรถก่อนครับ ราคาต่อรองกันไป รถสวยมากคันนี้ครับ ราคาเดิมๆเลย ขายตามสภาพครับ ขอขายตามสภาพนี้ก่อนเลยครับ ราคานี้ต้อนรับปีใหม่ครับ ให้ลูกค้าไปใช้ก่อนได้เลย 155,000 บาทครับ เราญี่ปุ่นครับ เอกสารอินวอยครับ กำลังมันครับคนขับมันเลย ดูชั่วโมงบินครับ 3,168 ชั่วโมง ชั่วโมงบินจริงนะครับ สวยครับขับเล่นสนุกแบบนี้ ส่วนในไร่สบายเลย เครื่องสวยมากคันนี้ เครื่องดีมากเลยครับ การันตีรถดีครับ สวัสดีครับ